สวัสดีกันด้วยครับผมเพื่อนๆชาว ohmhayo โกไซมัสนะครับผมก็ตอนนี้นะครับเพื่อนๆอยู่กับผมโอมนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาทำการ unbox แกะกล่องนะครับผมที่ Preorder ไปนะครับผมของ Phoenix เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผมตอนนี้ก็เห็นหลายๆคนเขาก็เริ่มได้กันแล้วนะครับซึ่งผมเนี่ยอาจจะได้หลังๆเขาเนาะผมก็ไม่รู้กันนะว่าเป็นเพราะว่าเรื่องนี้หรือเปล่านะครับผมแต่ผมเห็นแบบคนแบบแกะพวกแบบอะไรนะนิยายอะไรอย่างเงี้ยกันมาแล้วนะครับผมไอ้ที่คุณอาเรียนะครับซึ่งผมอยากได้มากนะตอนนี้ผมก็กะจะรอเขาเปิดรอบใหม่นะครับผมสำหรับคุณอาเรียนะเพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ยคือมันเกิดเหตุการณ์ที่ว่าผมสั่งไปแล้วนะแล้วผมก็คิดดูอีกทีหนึ่งก็เลยไม่สั่งนะครับผมสำหรับไอ้เรื่องไอ้นิยายนะครับไอ้อาเรียอะไรนะไอ้หนุ่มไม่ใช่หนุ่มสิสาวรัสเซียนะครับผมใช่คือตอนแรกผมอาจจะซื้อแล้วนะเพราะว่าผมเห็นว่าแบบเนี่ยเนื้อเรื่องแม่งน่าสนใจแล้วก็ภาพตัวละครน่ารักมากอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบพล็อตเรื่องก็น่าสนใจนะครับผมซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็จะสั่งแล้วแล้วก็ไม่ได้สั่งนะครับผมเพราะว่านั่นแหละครับเพราะช่วงนั้นผมยังไม่ได้อ่านนิยายนั่นเองนะครับผมทำให้ผมไม่ได้สั่งเนาะก็เดี๋ยวรอทาง Phoenix เขาเปิดรอบ pre อีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวค่อยสั่งกันทีเดียวนะครับใครที่สั่งทันก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะถ้าเกิดอ่านแล้วนะครับผมว่าแบบเนี่ยมันสนุกหรือว่าอะไรยังไงนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกะจะตามนะเพราะว่ามันหน้าปกสวยมากนะครับผมแล้วก็คุณอาเรียก็สวยมากนะโอเคก็อันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะครับผมที่ผม Preorder ไปก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะครับแกะสักครู่ครับ โอเคครับผมก็นี่นะผมก็จะเป็นมังงะนะครับผมที่ผมสั่งมาในช่วงของ Preorder ของเดือนที่แล้วนะครับของทางค่าย PhoenixNext นะครับผมก็เรื่องแรกครับผมก็จะเป็นเรื่องนี้ครับผมหลายคนก็น่าจะรู้จักนะเพราะว่ามีอนิเมะทางอะไรนะทางช่อง Muse Thailand นะครับผมไปหาดูกันได้นะครับผมสำหรับทางช่อง Muse นะครับตอนนี้ออกมากี่ตอนแล้วไม่รู้นะครับผมดองไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวรอให้ออกมาให้ครบทีเดียวนะครับแล้วค่อยดูทีเดียวเนาะอันนี้ก็จะมีชื่อเรื่องว่ามิเอรุโกจังใครว่าหนูเห็นผีนะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวนะครับผมเกี่ยวกับนางเอกของเรานะครับผมที่อยู่ๆครับผมมีอยู่วันหนึ่งนะเขาก็ได้เห็นสิ่งที่เขาไม่ควรเห็นนั่นเองนะครับผมก็คือผีนั่นเองเนาะเขาก็ต้องทำเป็นเมินมันหรือว่าอะไรสไตล์เนี้ยนะครับผมก็ลองไปดูกันได้นะครับผมเราก็จะได้เห็นความน่ารักนะครับผมของน้องเขาเนาะแล้วก็เรื่องนี้ผมบอกเลยนะ service ค่อนข้างเยอะนะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะครับลองไปดูกันได้นะครับโอเคก็อันนี้จะเป็นมังงะเล่มที่2แล้วนะครับผมสำหรับเล่มที่1เนี่ยผมก็เก็บเอาไว้อยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมหยิบให้ดูก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นเล่ม1นะครับผมสำหรับมิเอรุโกจังนะครับนี่เนาะอันนี้ก็เปิด pre นานแล้วนะครับผมสำหรับอันนี้เนาะก็ประมาณ2เดือนมั้งครับเดือน2เดือนนะครับประมาณนั้นเนาะแล้วอันนี้ก็ออกมาเลยนะครับผมซึ่งนะครับผมแพ็คที่ผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นแพ็คที่มันมีโปสการ์ดด้วยนะครับนี่เห็นไหมเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูเลยแล้วกันเนาะ นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่เนาะ นี่จะเป็นโปสการ์ดนะครับผมนี่เนาะมันเป็นอย่างนี้เหรอ อ๋อมันเป็นอย่างนี้นะครับผมนึกว่าจะเป็นแบบตอนแรกผมคิดว่าเขาจะแยกออกมาให้แบบเป็น2แผ่นนะมันมาแบบเป็นแพ็คคู่อย่างนี้เลยนะครับผมนี่เนาะ เป็นแบบเปิดอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเด็กสาวอีกหนึ่งคนนะครับผมที่สามารถเห็นผีได้เช่นกันเนาะอะไรประมาณนี้นะครับไปดูเมคกันได้นะครับผมสำหรับเรื่องนี้นะมีอนิเมะนะครับน่าจะนำมังงะไปแล้วเนาะผมไม่แน่ใจนะครับเพราะผมยังไม่ได้อ่านมังงะเลยเหมือนกันนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นลายเส้นนะครับผมของเรื่องนี้เนาะเปิดมาก็เป็นหน้าสีนะครับ นี่เนาะ นี่นะครับลายเส้นก็จะประมาณนี้นะครับ ไปหาซื้อกันได้นะครับผมตอนนี้นะผมไม่รู้ว่ายังมีอยู่หรือเปล่านะครับผมแต่เดี๋ยวเขาน่าจะเปิดรอบให้ซื้ออีกนะครับผมแต่ว่าไม่น่าจะมีโปสการ์ดแล้วนะครับมีแค่หนังสืออย่างเดียวนะครับอาจจะต้นเดือนหน้านะครับผมหรือไม่ก็กลางเดือนหน้านะอาจจะมีเปิดให้ซื้อนะครับ โอเคประมาณนี้เนาะสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเคครับผมส่วนเรื่องไฮไลท์ของเราครับผมที่ผมคาดหวังเอาไว้มากครับผมสำหรับเรื่อง9สิงหาผวารักวิปริตนะครับผมเรื่องนี้ผมคาดหวังเอาไว้สูงมากๆนะครับผมซึ่งเขาออกมาทีเดียว2เล่มเลยนั่นเองนะครับผมสำหรับค่ายฟีนิกซ์นะครับผมมาตุ้มหนึ่งก็มา2เล่มเลยนะครับแล้วก็มีโปสการ์ดมาให้ด้วยนะครับสำหรับเซตนี้เนาะผมจำไม่ได้นะครับว่าผม pre ไว้เท่าไหร่นะครับผมขออภัยนะครับที่บอกราคาไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับผมก็แกะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่โปสการ์ดกันก่อนแล้วกันนะครับผมนี่นะโปสการ์ดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับขอบคุณสำหรับการอุดหนุนนะครับ นี่เนาะโปสการ์ดราคา290 บาทเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆมันคือ2เล่มรวมกันหรือเปล่า <laughs> ผมจำราคา pre ไม่ได้นะขออภัยนะครับผมไม่แน่ใจว่ากี่บาทนะครับสำหรับ2เล่มแล้วก็มีโปสการ์ดนะครับโอเคครับผมก็นี่จะเป็นส่วนของทางด้านมังงะนะครับผมจำนวน2เล่มนะครับผมก็เล่ม1กับเล่ม2เลยเนาะออกมาทีเดียว2เล่มเลยนะครับถือว่าดีมากๆนะคือเราจะได้อ่านแบบอ่านแล้วไม่ค้างนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะนี่จะเป็นด้านข้างนะครับ ผมชอบนะครับผมเรื่องที่มันแบบเป็นสันสีขาวเนี่ยผมว่ามันเก็บสวยดีนะฮะโอเคครับผมเล่มหนึ่งจะตกอยู่ที่145 บาทนะครับ เปิดมาเอาเล่มนี้ไม่มีหน้าสีนะครับผม <laughs> เล่มนี้ไม่มีหน้าสีเนาะนี่ก็จะเป็นลายเส้นนะครับผม ลายเส้นก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้จะเป็นตัวผีนะครับผม เรื่องนี้18บวกหรือเปล่าเดี๋ยวผมดูก่อนเรื่องนี้ไม่18บวกด้วยนะครับผมคือไม่มีเขียนไว้นะโอเคก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมเรื่องราวนะจะเป็นประมาณว่าพระเอกเรานะครับผมโดน stalker นะครับผมแบบตามมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับผมซึ่งจู่ๆนะครับผมมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยเพื่อนเขานะครับผมเพื่อนร่วมชั้นของเขาเนี่ยก็ได้ปรากฏตัวออกมานะครับผมแล้วก็พูดว่าเขาเนี่ยความจริงเป็น stalker นะครับผมแล้วก็กลายร่างเป็นปีศาจผีนะครับผมซึ่งนะครับผมพระเอกเนี่ยก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมช่วยเขาเอาไว้ได้นะครับผมซึ่งคนคนนั้นเนี่ยก็เป็นเพื่อนแบบคอยอยู่กับพระเอกมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วนะครับผมเป็นผู้หญิงนะซึ่งนะครับผมเรื่องราวก็จะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมเมื่อนะครับทั้งเมืองนะครับผมมีปีศาจเกิดขึ้นมาครับผมเป็นปีศาจผู้หญิงนะครับผมปีศาจผู้หญิงสาวสวยนะออกเดินทางนะครับผมตามล่าหาพระเอกนะครับผมเพื่อที่จะมอบความรักในแบบอะไรก็ไม่รู้ให้นะครับผมก็ยังไม่ได้อ่านนะก็คือเขาเกริ่นมาประมาณนี้นะครับผมคือน่าอ่านมากนะก็คือผมมีลางสังหรณ์แล้วมันจะเป็นแนวแบบ เหล่าผีนะครับผมเหล่าปีศาจที่เป็นผู้หญิงสวยเนี่ยตามล่าพระเอกนะครับผมเพื่อที่จะมอบความรักในรูปแบบอะไรสักอย่างหนึ่งให้อะไรประมาณนั้นนะครับผมสำหรับเนื้อเรื่องนะครับถือว่าน่าสนใจโคตรๆอีกเรื่องนึงเลยนะครับผมสำหรับเรื่องนี้เนาะก็ใครที่ซื้อมานะครับผมอ่านแล้วก็สามารถมารีวิวกันข้างใต้คลิปนี้ได้นะครับผมส่วนผมก็เดี๋ยวอ่านแน่นอนนะครับผมเรื่องนี้เนาะตอนนี้ผมอ่านเรื่องนี้อยู่นะครับนี่ผมหยิบให้ดูนี่นะตอนนี้ผมอ่านเรื่องนี้อยู่นะครับผมอ่านมาได้เท่านี้นะครับผมอ่ะเรื่องเกมจีบหนุ่มนะครับผมตอนนี้อ่านมาได้ประมาณ1ส่วน4นะครับผมโอเคก็ เดี๋ยวรออ่านเรื่องนี้จบก่อนนะเดี๋ยวผมจะมาอ่านพวกตามอ่านพวกนี้นะครับผมโอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมมา unbox ให้ดูนะแล้วก็บอกเนื้อเรื่องคร่าวๆแล้วกันนะโอเคก็ใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมถ้าเกิดอยากให้ผมรีวิวเนี่ยเดี๋ยวผมจะมารีบลงรีวิวให้เลยแล้วกันนะครับผมอาจจะหยุดอ่านเรื่องนั้นก่อนก็ได้นะครับผมแล้วก็มาอ่านสองเรื่องนี้ก่อนนะคือเอาจริงๆคือผมเนี่ยอยากรีวิวเรื่องนี้มากนะครับเพราะว่าผมให้ความสนใจมากเนาะก็เดี๋ยวอาจจะลงคลิปรีวิวเรื่องนี้ครับผมไม่วันอาทิตย์นะก็วันจันทร์นะครับผมเดี๋ยวเอาไว้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับโอเคก็คลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับผมใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับบาย